รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเราไม่ดี
ที่ตอนคืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรเธอพยายามไม่ยิ่งใหญ่กว่านี้
ทำให้รักเราเป็นตำนาน ทำให้รักเราเป็นดังไฟ แม้ที่รักรักว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันก็ขอเพียงยังมีเรา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่การผจญภัยของต้าห์อู๋ออฟโรดครับต้าห์อู๋ออฟโรด LOVENTURE FANCON
ต้าห์อู๋ออฟโรด LOVENTURE FAN Con
อย่าเพิ่งเป็นลมไปก่อนศิลปินนะฮะ เออกลัวว่าแบบกรี๊ดๆแล้วข้างหน้าหน้าเริ่มแดงแล้วนะฮะ
กิ๊กกี้อยู่เป็นลมโอ้ อ๋อ
ร้ายนะเราอ่ะ
ไว้ซ้อม ซ้อมถ้าเป็นลมต้องมีคนคอยรับแบบนี้นะครับมันอันตราย อ๋อ
คือดีใจเนาะ
ดีใจมาก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเอาดีใจมากๆนี่ครับถือว่าเป็นแฟนคอนครั้งแรกในประเทศไทยของเรานะครับผมกับต้าห์อู๋ออฟโรด LOVENTURE FAN Con เออ ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับผมอยากจะบอกว่าบัตรของเราเนี่ยโซเอาด้วยนะครับ
คือ ดีใจอ่ะ
ดีใจจริงๆต้องขอบคุณทุกคน
เพราะว่าพี่ซื้อไปตั้งร้อยใบ
อุ้ย เฉลยเลยเหรอ
ไม่ใช่เราเล่น
อุ้ย
เราก็เล่นมุกไปเรื่อยแต่ว่าอยากจะบอกว่าสำหรับวันนี้พวกเราคืออ่านสคริปต์ บางทีพวกเราวันนี้อาจจะต้องยอมรับว่าตาตกบ้างอะไรบ้าง
ครับ
มองทุกคนอยู่
ตาตกเพราะนอนน้อย
นอนน้อยแต่คิดถึงเธอนะ
เออ เอ้ย
คือ Love Venture นะครับซึ่งมันผสมกับคำว่า
ครับ
love ที่แปลว่า
รัก
ใช้กับคำว่า Adventure ที่แปลว่า
รัก ไม่ได้เหรอ
ผจญภัย
เออ
มันก็เลยกลายออกมาเป็นการผจญภัยของต้าห์อู๋ออฟโรดและความรักของทุกคนนั่นเอง
โอเค เออ
ผมขอเบิกตัวน้องบ็อกแบ็ก
คุณมีน้องบ็อกแบ็คผมก็มีเด็กในสังกัดของผมเหมือนกัน
อะไร
น้องเมียว เฮ้ยผิดฝั่ง อ่ะ อันนี้คือเป็นอวตารของเราในเกมโลกโลกเสมือนเนี่ยเขาจะเรียกว่าอวตารนะครับใช่ไหมซามัว
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็เดี๋ยว merchandise นี่ขายหมดนะฮะเราจะผลิต merchandise อันต่อไปให้นะฮะ
อ่า
คือมันยังจมทุนอยู่
อ๋อ
เออ
เออ
เราเริ่มต้นขอโทษแทนทูเดย์ด้วยนะฮะ
เออ ครับ
อ่ะสำหรับสองคนนี้จะเป็นคนที่คอยตะลุยด่านให้เราทำ mission แห่งความรักให้สำเร็จ
อ่าเป็นตัวแทนของเราสองคน
แต่เราต้องปล่อยให้ชุบว่าใครจะได้ทอยลูกเต๋าก่อน
อ่าเป่ายิงฉุบเหรอเฮ้ยผมยังชอบเลย
อีกอีกแล้ว อีกแล้ว
ห้ามออกตัวเองนะแล้วชนะทุกอย่างไม่มีนะ
พี่ไม่เล่นมุกซ้ำๆหรอก
เอออาจจะรอดู
ก็ได้
เออจะรอดู อ่ะ
อยากยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ทุกคนเดี๋ยวนะ digital footprint นะเขาบอกว่าไม่เล่นมุกซ้ำใช่ไหมทุกคนแคปกันไว้นะแล้วไปลงในทวิตแล้วก็เล่นแฮชแท็กของพวกเราวันนี้ด้วยกับแฮชแท็กที่มีชื่อว่า เออเออเออขอโทษนะครับอันนี้คือแฮชแท็กเดียวกันป่ะครับเนี่ย
แฮชแท็ก Love Venture
เออ ยังไงตะคุณตำรวจ
อะไรนะ Love Venture Fan Con Day
Fan Con Day อุ้ยเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเพิ่งรู้ตอนนี้เลย อ่าฝากไปเล่นแฮชแท็กกันด้วยนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะโอเค
อ่ะ เอาเป็นว่าพี่โกงพี่แพ้แล้วกัน
อ่า
งั้นก็ให้น้องเหมียวทอยก่อนเลย
ให้ผมทอยก่อน
ใช่ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนต้อนรับเข้าสู่ mission แรกครับกับ mission Starting the Point Solo Going and Love จะไปขึ้นโชว์เฮ้ยเราต้องมีท่าแนะนำตัวว่ะดู
อ่ะมีท่าแนะนำตัวเป็นเอกลักษณ์
เออ
เพราะว่าเราคือทีม
เออ
Fire
ได้
อ่ะเออ
นี่
ถูก
พี่ว่าบุญมีไอเดีย
อ่ะยังไงครับ
เราต้องแนะนำตัวแบบ Fire ซะหน่อย
เออ
เออ
ขอแบบเร่าร้อนแบบว่าเรียกได้ว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย
เออ
คนนี้แหละเป็นเด็กฝึกเกาหลี
ต้องไป โอ้ยโอ้ย พูดอีก โอเคอะเรียกว่า
เฮ้ย
Fire ก็ต้องแนะนำตัวแบบร้อนๆ
ร้อนๆหน่อย
ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
และเขาเป็นเด็กฝึกเกาหลี
เป็นเด็กฝึกเกาหลี
ต้องรุนแรงแน่นอน
เออแน่นอนมา นี่โอ้โห
โอ้โหเล่นใหญ่
ทุกคนดูผมนะครับ
ครับ
เออ
เออยังไง
สวัสดีครับผมบุญไฟฟุกุครับผม
เออ
คอยดูน้องคนต่อไปของผม
เออ
นี่นี่นี่
เอาโยนมาที่ผมเลยเหรอ
นี่ผมผมเทมาดีคนนี้
เอาก็สคริปต์วางไว้
เรียกว่าไล่ไล่ตามอายุ
คนนี้ผมเทมาดี
ทางอายุ
อ่า
มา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 อ่ะนั่นเอามาลูกมา
เอาไงล่ะมีคิวยังอ่ะ
เอางี้เอางี้นะเอางี้นะ
มีคิวยังอ่ะ
เอางี้นะซ้อมคนเดียวเลย
เอาไม่มีคิวเหรอ
อ่ะมาสาม
เอาเลย เลยเลย
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับผมโอรสไฟ
ไฟจราจรเลย
เอานี่ไม่ดูรายการร้านไอคอนใช่ไหม อี พี หนึ่ง
คืออ๋อ
ในอ่ะให้
อ๋อ
ไม่รู้
เออ
ไป
งอนแล้วงอนแล้วไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลย
อ่ะ
ไปเลยเชิญ
เออ
ไป
อ่ะแล้วคนต่อไปเดี๋ยวคุณเลยดีกว่าต่อกันเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับใช่ต่อกันเลย
อะไรเนี่ย คาดหวังนะคาดหวังนะ
สวัสดีครับ ผมไฟ
ชื่อไม่มาเลยครับ
อะไรอ่ะขำอยู่สองคน
อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผม คิดไม่ออกจริง
เอาโอเค
เออ เดี๋ยวนะ คาดหวังไหม โอ้โห เกียร์ช็อต
อะไรอะไรคุณแม่
แค่กูมายืนนี่มันก็ช็อตแล้ว
คุณแม่เสียงอะไร
ไฟเฮียโอ้พี่ อุ้ยช็อตช็อตไฟผมตก
อ่ะไม่เป็นไร
ใครใครเนี่ย
ไม่ต้องใส่เองได้
เฮ้ย พี่เจลขนาดยังไม่เริ่มเลยเนี่ย
ทำไมครับ
ช็อตขนาดนี้ พี่มีพลังงานบางอย่างไหม
ไฟ
หรือจะเป็นไฟ
ครับผมเจอเลอร์ไฟเบอร์ครับผม
เดี๋ยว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 โทษนะส่งให้ขนาดนี้เสียงขนาดนี้ไปไปไฟเบอร์ได้ไง
เอาเก็บไว้ให้พี่
ช่วงนี้ท้องเสีย
ใครมาเปิดวิทยุอะไรหน้าหอ
เขาเรียกว่า
ว่า สัญญาณรบกวน
อุ้ยเน็ตไม่ค่อยดี
อ่า
สองเต็มสองเต็ม เออ
เออเออไป
คนนี้เขาต้องเดินไปไกลหน่อยครับเดินไปกลางเวทีเลย
คาดหวังคาดหวัง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ ว้าว
สวัสดีครับผมผมมีภู
ไฟลงตูด
นี่สิครับน้องพี่
มาแนวเล่นเสียง
เล่นเสียงเดี๋ยว
เล่นเสียง
โป๊ะเสียงเข้าไป
อ่ะไม่คาดหวัง
เหมือนขาดอยู่คนนึงมา
ขาดใครอ่ะ
เออ
เอ้ย โอ้โหคนอื่นเขาเฮกเซ็กเรามาใหม่ เขามีไมค์ส่วนตัวด้วย
ส่วนผม มุกนี้คิดเอง
อ่า
อะไร
ต้าอูไฟไหม้ มึงอย่าทำหน้าผิดหวังนะกูนี่
เย้
อ่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไปโชว์กันแล้ว
ได้ในเมื่อเรามีท่าแนะนำตัวกันแล้ว
เหรอเดี๋ยวกูถือไมค์ก็ได้
เออเลย
เรารวมพลังกันสักหน่อย
เหมือน stage ที่ต่างประเทศที่เขาถือไมค์อ่ะคนหนึ่งถือไมค์แตกต่างแต่ไม่แตกแยกเว้ย
เออ เรามารวมพลังกันหน่อยดีกว่า
มา บูมแบบชาวไฟไหม้
ไฟไฟเออร์
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยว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 
โอ้ย
กูว่าอะไรมันขาดหายไปวะ
อะไรวะ
อะไรวะ
มึงเคยวาดคางสีชมพูไหมเหรอ
คนเราโตขึ้นอะไรก็เปลี่ยนไป
หนึ่งสอง
แล้วผมพี่หายไปไหนหมดเนี่ย
อืม
อุ้ยอ่ะมาบูมเลย
หนึ่งสองสามเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะจะได้เต้นปะเนี่ย
สีม่วงๆมึงหายไปไหนวะ
พวกเราโตขึ้นอะไรอะไรก็เปลี่ยนไป
เออ
รวมถึงคอสตูมเราด้วย
ตอนนี้ไม่เหมือนมาเต้นอาราบิกแล้วเนาะ
ไม่เหมือน
โอเคได้มา
ไอ้ยังไม่ได้ร้องสักที
หนึ่งสองสาม
ไฟ
จากพายุอุกกาบาตและยานอวกาศเพื่อไปยังพื้นที่ปลอดภัย โดยมีกติกาคือเจ้าทั้งสองต้องพาดวงดาวทั้งห้าหลบหนีไปตามเส้นทางที่กำหนดภายในเวลาสามนาทีแต่จะด้วยวิธีใด พวกเจ้าต้องไปลุ้นเปิดการปริศนา
อ๋อเพลงก่อน
ห้าหกเจ็ดแปด
Yeah.
ต้องให้เราเล่นก่อน
อ่าเกมเรากลับมาแล้ว
ใช่
อ่าเมื่อกี้เขาอธิบายกฎกันไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราต้องมาเลือกดีกว่า ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเดี๋ยวพี่ไปเล่น
อ่า
เขาให้เรามาเลือกว่าคุณจะเลือกใจเดียวหรือจะเลือกหลายใจ
ผมเลือกหลายใจ ก็ต้าอูพิทยา อุ๋ยจ้าซามัว
เรียกได้ว่าเป็นตัวกับให้กับเอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะ เลือกอะไรพี่
งั้นเลือกงั้นเลือกหลายใจก็ได้
เลือกหลายใจก็ได้
มันเต็มห้องดี
เออมันเต็มห้องดี
สี่ห้องหัวใจ
ก็หัวใจมีสี่ห้องไง
งั้นผมเลือกอันขวาสุดครับ
เออ เลือกหัวใจสี่ดวงครับ
โอเคไหมฮะ พี่หนอน อืม
พี่หนอนผมเลือกสี่ดวง
พี่หนอนเลือกสี่ดวงเอาเอสเมโลไหมพี่หนอน อุ้ย
เฮ้ย
ใช้โม่
อ๋อ ภารกิจเมื่อกี้เกมกติกาว่าไงนะครับ
เราต้องเราต้องเอาเราต้องพาดวงดาวข้ามอุกกาบาตเออ
กติกาคือ เออชายพาดวงดาวข้ามอุกกาบาตเออนี่ไงมาแล้วเอ๊
อุ้ย
นะครับเกมก็คือว่า เราจะสุ่มการ์ดใช่ไหมครับว่าเราได้เป็นอวัยวะส่วนไหนแล้วเราก็ใช้อวัยวะของเราเนี่ยพาดวงดาวไปจนถึงเส้นชัย
แต่เราเล่นเกมไม่เคยชนะใครเลยนะ
เล่นเกมไม่เคยชนะใครเลย ก็จริง
แต่รอบนี้เราต้องชนะตัวเองให้ได้
รอบนี้เราต้องชนะตัวเองอาคิดว่าต้าหัวเราจะชนะไหมครับ ชนะเกมเหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย พี่
ทำไมหรอ
โอ้ยพี่แรงหมด
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นรถ พี่มีตัวช่วย
ทำไม สาหร่ายเท่าแก่น้อย ถ้าสาหร่ายต้องเท่าแก่น้อย
บอกได้เลยว่าเติมพลังให้เราได้แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้กินดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเก็บไว้กิน
ความอร่อยแบบนี้กินคำเดียวไม่พอ
กินคำเดียวไม่พอ
เฮ้ยรู้สึกพลังเต็มแล้ว
พลังเต็มแล้วไปเราต้องพาดาวไปทั้งห้าดวงนะครับมันจะมีดาวอยู่สองไซส์โอ้โห มันมีดาวอยู่สองไซส์นะครับเราต้องพาดาวไปตรงนู้นไป
ไปเลยดีกว่า
เอาเลย
ใช่
เอาเอาไหนดีพี่
เอาอันใหญ่ อะไรนะ อ๋อ
ต้องเดินซิกแซกโอเค
เดินซิกแซกได้ดิ
พี่เขาไม่ถึงว่าให้เราพาไปไม่ใช่เราทำอย่างนี้
อ๋อ เอาเคลงอุกกาบาตหนึ่งสองสามสายสายน้อง
สายก่อนนะ อย่าเช็คอย่าโกงนะ
ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้มือเลย ทำไมอ่ะ ทุกคนเขาให้สายตาไม่ดูผิดคู่ ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
โอ้ยพี่เวลาทั้งหมดสามนาทีพี่ สามนาที
ไอ้โดดเฮ้ยนี่เราไม่ผิดใช้ไปเลย
อุ้ยอุ้ย ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
ผิดอวัยวะ เขาเรียกอะไรอ่ะใช่ป่ะเขาให้เอว
ทำไมมันยากอย่างนี้วะแล้วเหงื่อก็เยอะ
เออเฮ้ย เดี๋ยวพี่เราเดี๋ยวเราโกงเราเขาใช้อันนี้
แป๊บนึงนะอ่ะ ไม่ล้มด้วย ไปไปเราไปกันต่อดีกว่า
ไปต่อสามนาทีสามนาที
มันตายมันตายมันไปเกิดใหม่
ไอ้นี่คือเอาเลยเหรอโกงเลยเหรอ
เดี๋ยว ทุกคนดูดิ
โอ้โหเอาอันใหญ่ก่อนเอาใหญ่อันใหญ่ก่อนอันใหญ่ก่อนอันใหญ่ก่อน ไป
คือเหนื่อยแล้วอะตอนนี้นะ เราจะเต้น มองอยู่นั่นแหละ
ลืม อะไรเนี่ย
อายปะ
ฮะ
อาย
ทายอยู่นะเดี๋ยวนะ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเราเอาจริงกันดีกว่า เอาใหม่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 
ต้องเริ่มใหม่ไหม
พี่ว่าเราทำได้
พี่เวลาจะหมดแล้วเนี่ย
เออทำได้
สามนาทีโอ้โหได้ดวงเดียว จะรอดไหมวะ เฮ้ยพี่
พี่รู้แล้ว
อุ้ย เฮ้ยตัวขนาดนี้ต้องผ่านแล้วแหละ เฮ้ยจะหมดแล้ว
โอ้ยพอเถอะ ไม่ใช่เกมนะ
พี่เดี๋ยวนะนี่เล่นเกมหรือทำอะไรเนี่ย
ขนาดเราโกงนะครับ
เหงื่อดูดิ โอ้
เอางี้น้องใครหนูๆที่มาดูต่อไปไม่โกงนะครับ
ไม่เราเราทำตัวอย่างให้ดูว่าการโกงมันไม่ดีนะครับมันก็ไม่ทำให้ มันไม่ได้แปลว่าเราจะชนะเสมอไปถูกไหมขนาดโกงขนาดนี้แล้ว
จริง
เราก็ยังทำภารกิจเฟลอยู่
เห็นไหมครับนี่แหละคือผลของการโกงมันจะไม่สำเร็จ
อ้าว
แย่แล้วเราทำภารกิจไม่สำเร็จ
แล้วถ้าเราไม่สำเร็จแบบนี้เราจะไปด่านต่อไปยังไงอ่ะ
บอสบอกว่าถ้าเราทำไม่สำเร็จพวกเราจะต้องเต้น
อ้าว แล้วเราต้องเต้นเพลงอะไรอ่ะพี่
ภารกิจล้มเหลว พวกเจ้าจะโดนสาปให้เต้นเพื่อเป็นการลงโทษ
โห เออ เอา ดี เซเว่น หน่อยไหมอ่ะเสียงแหบเลย เอออ่ะแต่ว่าเราจะเต้นเราก็เหนื่อยแล้วอ่ะออฟโรด
ผมว่าอย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ต้นต้นคอนเสิร์ตนะครับต้นแฟนคอนนะว่าเราไม่ได้มากันสองคน
จริง
แต่เราจะมากับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนพร้อมจะช่วยต้าห์อู๋ออฟโรดไหมครับ
เรามีตัวอย่างให้ดู
อะไรนะมีนะผมเห็นนะผมเห็นนะข้างหน้าอย่างนี้ผมจำเดี๋ยวผมจดชื่อก่อน อ่าอ่าอ่าคนนี้ก็มีอ่ะ
ผมอาจจะจำชื่อคุณไม่ได้แต่ผมจำชื่อ Twitter คุณได้นะครับ
โอ้โห
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆคนที่ขายบัตรให้คุณอาจจะเป็นผมก็ได้ ราคาด้วย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดู
มีตัวอย่างให้ดู
เดี๋ยวกล้องนะครับจะจับไปนะฮะ กล้องจะจับไปนะครับแถวๆนู้นนะฮะ จะมีตัวอย่างให้ดู
มีตัวอย่างให้ดูคือจับใคร
กล้องพร้อมไหมครับ
ก็ต้องเต้นใช่ไหม
ใช่ต้องเต้น
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
พอพร้อมเฮ้ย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 ให้ให้
อืมอืมอืมฮะ
ให้คนก่อนให้คนก่อนเดี๋ยวกล้องไปที่คนปุ๊บชึ่งเพลงมารับรองลุกแน่นอน ตอนนี้รู้อยู่ใครใครอันนี้คืออะไรเราเต้นเลยเหรอ
เออ
นี่กล้องจับที่ใครเต้นด้วยนะครับนะ
เออ ยังอันนี้ยังไม่ใช่เขาจับตั้งแต่ต้นรายการเลยต้นอะไรต้นรายการอะไรต้นต้นรายการ
ยังยังยัง เดี๋ยวรอ โอ บี แป๊บนึงนะฮะ
อ่ะ โอเค
ถ้าพร้อมแล้ว โอเค เฮ้ย โอ้โหตบมือให้หน่อย
โอ้โห ไอ้นี่คือตัวอย่างที่ถูกต้อง
เยี่ยมเลย
อย่างอื่นผมแบ่งให้ได้แต่ดีเซนผมแบ่งให้พี่ไม่ได้จริงๆว่ะ
มีคนพบ
ไปเอาคนใหม่นะน้องนะ เฮ้ย โอ้ย
โห อันนี้คือโพยหวยหรืออะไรฮะ มาเยอะเชียว อันนี้เห็นเขาเขียนโพสต์อีกถึงพวกเราด้วย เป็นธรรมเนียมในทุกๆงาน อ๋อโทษโทษโทษ
ระบังปะ
เห็นว่ามีคนเขียนโพสต์อิทนะครับเราก็เลยแบบว่าจะมาอ่านสักนิดสักหน่อยเล็กๆน้อยๆระหว่างครูดาว นะครับ โอเคมีคนเขียนมาว่าขอเป็นคนสวยไม่ไม่อ่านไม่อ่าน
อ่ะ
ไม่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  อ่าอันนี้ดีกว่ายาวดี น้องออฟโรดน้องต้าอูนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เรามาหาพวกเธอขอให้พวกเธอสนุกกันทุกๆผลงานที่ทำอยู่ และกำลังจะทำนะเราดูผลงานของพวกเธออยู่นะ Love you จากคุณบีโบสกายทู
เอ
สนุกครับสนุกมากดูจากหน้าพวกเราได้
นี่ นี่
อันไหน
เขาบอกว่า เชื่อมั่นว่าต้าห์อู๋ออฟโรดต้องไปได้ไกลมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอน จะคอย support ขอบคุณโชคชะตาที่นำเรามาเจอกันนะครับรักมากๆ
เฮ้
พี่พี่ออตินนะครับ
ย ขอบคุณครับ
อ่า
อ่ามีอะไรอีกนะโอ้โหเยอะมากเลยขอเลขสามตัวท้ายต่ออายุพี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เชื่อว่า ข้าน้อยอันนี้นะเป็นการทำบุญเขาเรียกว่าแบ่งบุญถ้าเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย เงินเนี่ยจะเข้าไป ช่วยคนได้เยอะอันนี้เรื่องจริง ถึงแม้เราจะไม่ได้เลยก็ตาม วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ใช่
แล้วก็วันนี้เดือนสี่
ใช่
ผมว่าเลขท้าย ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง สอง หนึ่งได้สามสวรรค์บอกบอกว่า
เดี๋ยวฮะ
สี่เจ็ด
หุย
เฮ้ย
หุย
เอ้ยอันนี้ไม่ดีนะทุกคนหมายถึงว่าทุกคนต้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะไม่ใช่เอาใน ไม่ได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวนะคุณไปออกเรื่องนั้นได้ยังไงเนี่ย
เออเชื่อพี่เดี๋ยวคนเดี๋ยวเขาถูกแน่นอน
อ่ะรอรอดูครับไปบอกบอกด้วยแล้วกัน
เฮ้ย บือบือเลยบือบือเลยลืมไปนะลืมไปนะแล้วเดี๋ยวเรารวยไปด้วยกันอ่ะไปกันต่อ
อ่ะ ของผมเหมือนเห็นเมื่อกี้อยู่ไหน
เลข
อ่านี่ไง
ไหน
เอ๊ะ เขาบอกว่า
หนึ่ง
ขอบคุณที่ทำให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้นะ Always love and support both of you from พี่ แอมนะครับใช่ไหม
เออ
อ่า เอ้ย อันนี้คือดีมากเลยอ่ะเหมือนก็อุ้ยโทษโทษอุ้ย จริงไม่ใช่แค่พี่หรอกครับ ไม่ แฮ่ จริงๆไม่ใช่แค่พี่หรอกครับจริงๆแฟนคลับทุกๆคนก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้พวกเราสองคนผ่านอะไรที่ยากลำบากมาได้เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นซีรีส์ที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้แล้วก็
ขอบคุณนะครับ
คอนแฟนคอนนะครับผมแล้วก็ทุกๆอย่างที่กำลังจะเจอในอนาคตที่มันยิ่งใหญ่เออรู้สึก ขอบคุณมากๆเลยครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันครับ
ขอบคุณช่วงนี้ผ่านเรื่องหนักหนามากทุกคนแต่ผ่านไปได้ด้วยดีมากเพราะว่ามีคนดีๆอยู่ข้างๆ อ่านแค่อ่านรู้สึกก็ได้ชาร์จพลังเลยขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมครับ นั่งดีกว่า เมื่อย เห็นไหมฮะ เห็นทุกคนเห็นนะ เหมือนทุกคนเป็นแรงและกำลังใจของพวกเราเลยนะครับ
จริง
ตอนนี้เหมือนผมได้คุยกับโทรศัพท์เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ตอนนี้มันมากกว่าสองตาแล้วมันมีบางสี่ตาหกตาบ้าง
สวัสดี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ด้วย
จริง
อุ้ยนั่นแสงอะไรอ่ะ เฮ้ยอู้
สปอตไลท์ก่อนไหม
แสงเต็มเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเริ่มแล้วเอ๊ะ
โรถ
เอ๊ะเอ๊ะ
คืนที่ดาวเต็มฟ้ามีแค่เธอกับฉันให้เราอยู่ด้วยกันในค่ำคืนสองเรา นับดาว มองขึ้นไปบนฟ้า มองนับดาวบนนั้นเธอหัวใจของฉันที่มีเธอ ที่สองเรา นับดาว
พี่ ดาวมันมีกี่ดวงครับ
พี่ต้องถามว่าดีกว่าว่าออฟโรดดาวมีกี่ดวง
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดวง แต่ตอนนี้ผมว่ามันมากกว่านั้นเยอะเลยพี่
จริง
จริง
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามาเป็นดวงดาวที่คอยนำทางพวกเรา
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
โอ้ น่าเห็นไหมลูก เห็นไหมวันนั้น ม่อน นี่เฮ้ย
เฮ้ย
One last one goodbye party
เดือนเดียวกันเลย คิดถึงเนาะ
จริง
เฮ้ย คิดถึงอ่ะเอาจริงๆพอพูดถึง last one อ่ะ ก็กลับมาดิ อะไรนะครับ อะไรนะ
ใจผมพร้อมจะกลับมาอยู่แล้ว
จริงๆถ้าพูดถึง last one ใช่ไหมครับ last one เนี่ยมันเปรียบเสมือนแบบโรงเรียน โรงเรียนของผมอะโรงเรียนของโลกใบใหม่ ผมแบบ แบบไม่เคยเต้นไม่เคยร้องมาก่อนแบบเป็นเด็กแบบเออนั่งเรียนนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมวิชาการจะจัดมาเจอตรงนี้อะ เฮ้ยมันทำให้เราสอนเราหลายๆอย่างทั้งการร้องการเต้นแล้วก็แบบการทัศนคติทุกๆอย่างมันแบบทำให้เรารู้สึกเราโตขึ้น จริงๆต้องขอบคุณเพื่อนๆ last one มากๆคิดถึงเสมอ ก็ขอบคุณที่สอนอะไรให้ผมหลาย ๆ อย่าง รวมถึงพี่อู๋ด้วย คำพูดของทุกคนจริง ๆ เดี๋ยวนะเขาเขามี อืม น่ารักเกิน โอ๊ยแปลกๆก็
เออ อย่าฉายเยอะ อย่าฉายเยอะ
คิดถึง
ไอจุงหน้าลอย
โอ้ยเฮ้ย เออ
อ้าวโอเค โอเค โอ้ยใครหยอกเล่นนะ หยอกเล่นหยอกเล่น โอ้โห
หล่อเกิน
นี่ไงหาจังหวะให้กล้องจับอยู่เนี่ย
ก็ ก็นั่นแหละครับ จริง ๆ ทุกคนต่างคนก็ต่างเติบโตไปในเส้นทางของตัวเอง
ครับ
ก็มันเป็นเส้นทางที่ อ่ะผ่านไปทุก ๆ อย่างนะครับผมก็สวยงามแล้วก็เติบโตกันไปเรื่อยๆ ก็ฝากทุกคนเนี่ย support last one แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่ last one พวกเราทั้ง ห้า คน เออ ใช่
ใช่